ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินให้ยึดแต่คู่สมรสของลูกหนี้มีทรัพย์สิน เจ้าหนี้จะสามารถทำการยึดทรัพย์สินได้หรือไม่ ก่อนอื่นนะครับ จะดูว่าเจ้าหนี้สามารถทำการยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ได้หรือเปล่า ต้องดูสถานะของลูกหนี้และก็ตัวคู่สมรสของลูกหนี้ก่อน ว่ามีสถานะเป็นคู่สมรสตามกฎหมายหรือเปล่า จะเป็นคู่สมรสตามกฎหมายได้ก็ต่อเมื่อมีการจดทะเบียนสมรส ถ้าลูกหนี้แล้วก็คู่สมรสมีการจดทะเบียนสมรสกันแล้ว ก็ให้ดูอย่างที่สอง อย่างที่สองก็ให้ดูว่าทรัพย์สินนั้นได้มาระหว่างสมรสหรือเปล่า หรือเป็นสินส่วนตัว ถ้าทรัพย์สินนั้นได้มาระหว่างสมรส ในลักษณะแบบนี้เจ้าหนี้ก็สามารถที่จะทำการยึดทรัพย์สินนี้ออกขายทอดตลาดได้ ในกรณีที่มีการนำทรัพย์นี้ออกขายทอดตลาดแล้ว คู่สมรสสามารถที่จะมาร้องขอกันส่วนเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดได้ครึ่งหนึ่ง ยกตัวอย่างที่ดินมีราคาหนึ่งล้านบาทและขายได้ราคาหนึ่งล้านบาท ห้าแสนบาท ในส่วนของลูกหนี้จะต้องนำไปชำระให้กับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอีก ห้าแสนบาทก็จะต้องคืนให้กับคู่สมรส แต่ถ้าคู่สมรสของลูกหนี้ตามคำพิพากษา มีทรัพย์สินที่เป็นสินส่วนตัว หรือมีทรัพย์สินที่ได้มาก่อนสมรส ในลักษณะแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นสินสมรส เจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะทำการยึดทรัพย์สินของคู่สมรสออกขายทอดตลาดได้ วันนี้ผมเองก็มีข้อกฎหมายดีๆมาแชร์เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ